ไข่มุกคืออะไร ไข่มุกเกิดขึ้นได้อย่างไร ไข่มุกเกิดจากหอยนางรมที่อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึก ไข่มุกก่อตัวจากเม็ดทรายเล็กๆ หรืออนูของเศษหิน หรืออาจเป็นชิ้นเล็กๆของเปลือกหอยนางรมที่ตกเข้าไปภายในหอย ทำให้เกิดการระคายเคืองก่อความรำคาญ เช่นเดียวกับเวลาที่มีผงเข้าตาเรา ทำให้เรามีน้ำตาไหล เพื่อขับหรือชำระล้างสิ่งแปลกปลอมนั้นออก แต่หอยนางรมไม่สามารถจะชำระล้างสิ่งแปลกปลอมนั้นออกได้ มันจึงขับสารออกมาเพื่อสิ่งแปลกปลอมนั้นแทน สารดังกล่าวจะเกาะกันเป็นชั้นๆ ชั้นแล้วชั้นเล่าจนเกิดเป็นไข่มุก สารแปลกปลอมดังกล่าวเรียกว่าแม่ไข่มุก ปัจจุบันมีการทำฟาร์มไข่มุก โดยการรวบรวมหอยนางรมหรือหอยมุกที่มีอายุน้อย แล้วค่อยๆแง้มเปลือกออกมา แล้วใส่สิ่งแปลกปลอม หรือเรียกว่าแม่ไข่มุกชิ้นเล็กๆลงไป จากนั้นนำไปให้เติบโตในใต้ท้องทะเลลึก ที่มีอุณหภูมิและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม จึงจะเอาหอยขึ้นจากทะเล เพื่อนำมาแกะเอาไข่มุกออกมานั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงไข่มุก เรามักจะคิดถึงเรื่องความสวยความงาม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับที่สวยงาม หรือบางคนอาจจะคิดถึงเครื่องสำอางที่มีส่วนประกอบของไข่มุก ที่ใช้ทาบนใบหน้า ทำให้ผิวสวยเนียน อ่อนนุ่ม ถนอมผิวพรรณ ความจริงแล้วไข่มุกมีคุณสมบัติทางยาสมุนไพรจีน ที่มีการบันทึกมาอย่างยาวนาน ใช้ผสมเป็นตัวยาในการรักษาโรค เหมือนสมุนไพรชนิดหนึ่ง มีคุณสมบัติและสรรพคุณที่แน่นอน และใช้ทาภายนอก มีฤทธิ์ในการขับความชื้น พยุงรั้ง ทำให้ผิวมีน้ำมีนวล สามารถรักษาโรคคันที่ผิวหนัง ลมพิษ และลดการอักเสบค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับไข่มุกนั้นมีหลายแบบ โบราณเชื่อว่าไข่มุกเป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิง ตัวแทนความนุ่มนวล อ่อนหวาน และสงบ เป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความรัก เชื่อว่าไข่มุกจะนำความรัก ความสุขมาสู่เจ้าของ และยังมีความเชื่อที่เกี่ยวกับสุขภาพด้วย เชื่อว่าไข่มุกจะช่วยรักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ อาการร้อนใน และโรคไตอีกด้วยค่ะ การเลือกเครื่องประดับเพื่อสวมใส่สักชิ้นหนึ่ง ผู้สวมใส่ย่อมเลือกสิ่งที่สะท้อนตัวตนของตัวเอง ซึ่งผู้ที่เลือกสวมใส่เครื่องประดับไข่มุก แสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ที่มีความอ่อนหวาน เรียบหรู ดูแพง และยังสะท้อนสไตล์ความมินิมอลของผู้สวมใส่ด้วยค่ะ เครื่องประดับไข่มุกที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นต่างหูไข่มุก สร้อยคอไข่มุก กำไลไข่มุก และสร้อยข้อมือไข่มุก หากท่านใดกำลังมองหาเครื่องประดับไข่มุกสวยๆ อย่าลืมแวะมาที่ Brilliance Jewelry ของเรา เรามีเครื่องประดับไข่มุกมากมายหลายแบบหลายสไตล์ มาให้ทุกท่านได้เลือกชมและเลือกซื้อกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Brilliance Jewelry จะได้ไม่พลาดสาระและความรู้ดีๆเรื่องจิวเวลรี่ค่ะ
Brilliance Jewelry.